โรงเรียนมัธยมซอนกวาง
เข้าที่
ต่อไปล่อหมอนั่นแล้ว
ใครเหรอ
การทดสอบสมรรถภาพร่างกาย
ระวัง ไป
อีคังวี
ยุยเร็วชะมัด
เวลา สิบจุดหกแปด วินาที
โห ไม่ถึง สิบเอ็ด วิงั้นเหรอ
บ้าไปแล้ว
คังวี ไม่มีกีฬาอะไรที่หมอนั่นเล่นไม่ได้
ว้าว คังวี ทำไมนายเร็วขนาดนี้วะ
เร็วขนาดนี้ไปเป็นนักวิ่งได้ละมั้ง
ไม่ขนาดนั้นหรอกนะ แค่นี้เอง
อิวารกสู้เขา
เชอะ
ชเวอินรก สิบสองจุดสองแปด วินาที
โห อีวารกก็เร็วเหมือนกันนะ
ทั้งที่สูงขนาดนั้น แต่ความเร็วเขาไม่ธรรมดาเลยนะ เท่สุด
ชิ ไม่เห็นจะเร็วตรงไหนเลย เพราะงี้แหละ ฉันถึงได้เกลียดไอ้พวกตัวสูง
อีคังวี หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดจุดแปด เซน
เฮ้ย นี่ฉันไม่สูงขึ้นเลยสักเซนเหรอเนี่ย
ชเวอินร็อก หนึ่งร้อยเก้าสิบแปดจุดสอง เซน โห อิร็อกในสูงขึ้นอีกแล้วนี่
ทั้งรูปร่างและนิสัยที่ต่างกันอย่างสุดขั้วทำให้ทั้งคู่กลายเป็นคู่แข่งกันมาตั้งแต่ต้นภาคเรียน
ต่อไปจะเป็นการวิดพื้น ห้าสิบสาม ห้าสิบสี่ ห้าสิบห้า
โห ทำได้เยอะกว่าอีวารกตั้งสิบครั้งเชียวเหรอเนี่ย
เรื่องพรสวรรค์ด้านกีฬายังไงคังวีก็เหนือกว่าอยู่แล้ว
ว้าว สองร้อยแปดสิบสอง เซน
สุดจัด
หมอนั่น
การทดสอบสมรรถภาพ สองคนนั้นสรุปใครเหนือกว่ากันนะ
ตอนนี้น่าจะเสมอ ห้าต่อห้า นะ
โหดเกิน สองคนนั้นกวาดอันดับหนึ่งและสองของห้องไปหมดเลย นี่สินะ คู่ปรับตลอดกาลของแท้
เสียดายชะมัด คังวี ถ้านายชนะอีกสักรายการหนึ่ง ฉันก็คงได้กินของฟรีไปแล้ว
นี่พวกนายเล่นพนันกันอีกแล้วเหรอ
แน่นอน การแข่งขันพวกนายสองคนคือไฮไลท์ตอนต้นเทอมเลยนะ
มีอะไรให้แข่งกันอีกไหมนะ ฟุตบอลเหรอ
ฟุตบอลเหมือนจะเล่นไปแล้วนะ อ๋อ บาสไง
หืม
เอิมบาสนี่เหมือนจะยากไปหน่อยนะ อีวารกก็อยู่ชมรมบาสอยู่แล้วนี่ แถมส่วนสูงก็ต่างกันซะขนาดนั้น คังวีไม่น่าไหวหรอกนะ เฮ้
ชิ นี่ พวกนายคิดว่าฉันเล่นบาสไม่เป็นหรือไง ตอนอยู่มอต้นนะพวกเด็กชมรมบาสที่ว่าเก่งๆ สู้ฉันไม่ได้สักคน
จริงดิ นายก็ถนัดบาสด้วยเหรอ
แน่นอน ไอ้พวกเล่นบาสชอบคิดว่าตัวเองเก่งเพราะว่าสูง แต่พอเอาเข้าจริงก็ไม่ได้เรื่องสักคน อีกอย่างหมอนั่นก็คงไม่เก่งเท่าไหร่หรอก ถ้าเก่งจริงคงได้ไปอยู่โรงเรียนดังๆ อย่างกุนอัมโกไปแล้วแหละ เฮ้ยหมอนั่น เอ๋
เดเดได้ยินหมดแล้วงั้นเหรอ
ฉันไม่รู้เรื่องด้วยนะ
ว่าไง มีธุระอะไรงั้นเหรอ
เหมือนว่าวันนี้สองคนนั่นจะได้ดวลกันด้วยหมัดละมั้ง
เช
ไม่มีอะไร ฉันจะไปเอานม ขออีกกล่องนะ
อืม
ต้องดื่มเยอะๆนะ เผื่อว่าจะสูงขึ้นสักเซนเดียวก็ยังดี
ฮะ
เป็นเรื่องแล้ว
เฮ้ย
หืม
ไอ้อิวล็อก
ห้องพักครู
พวกนายเพิ่งเข้ามปลายมาได้ไม่กี่วันเองก็ก่อเรื่องซะแล้ว ก้มหน้าลงไป ถ้าเป็นเมื่อก่อนนะ ฉันจัดการนายสองคนเละไปแล้ว
สรุป ใครชนะกันแน่วะ
อีวาล็อกเลือดกำเดาไหลก่อน งั้นคังวีชนะดิ
เฮ้ย เดี๋ยวนี้ใครเขาตัดสินกันแบบนั้นกันวะ ต้องถามเจ้าตัวดีกว่า ไง สรุปแล้วใครชนะ
ไม่รู้เว้ย อาจารย์ให้ยืนค้างแบบนั้นทั้งวัน ปวดแขนจะตายอะ
แต่ต้องยอมรับเลย คังวีอัดกับอีวารกที่ สอง เมตรในโคตรมัน
ใช่ ถ้าเป็นฉันคงไม่กล้ามีเรื่องกับหมอนั่นด้วยซ้ำ
จริงๆ ตอนแรกก็ไม่ได้ตั้งใจจะมีเรื่องกับหมอนั่นสักหน่อย จะได้ไม่ต้องมีใครบาดเจ็บ
เฮ้ย คังวี
ว่าไง
วันนี้ไปร้านเกมกันปะ เมื่อวานพี่ชายฉันเพิ่งไต่แรงขึ้นมา โหดจัดเลย
เออ คงไม่ได้ไปหรอกนะ พอดีฉันมีธุระน่ะ
โหย เบี้ยวอีกละ พักนี้หลังเลิกเรียนไม่ว่างตลอดเลยนะ นายไปไหนวะ
ผมกลับมาแล้วครับ
ทำไมกลับบ้านดึกทุกวันเลย
ก็เล่นกับเพื่อนนะครับ
เฮ้ แล้วนั่นหน้าลูกไปโดนอะไรมา ไปก่อเรื่องมาอีกแล้วใช่ไหม
เอิมไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรหรอกครับแม่ ผมไปอาบน้ำก่อนนะครับ
<sighs> หรือว่าเขาจะเข้าสู่วัยต่อต้านแล้วงั้นเหรอ
หนูรู้นะ ว่าทำไมพี่เขาถึงกลับบ้านดึกทุกคืน
หึทำไมล่ะ
เอิมบาสนี่เหมือนจะยากไปหน่อยนะ แถมส่วนสูงก็ต่างกันซะขนาดนั้น คังวีไม่น่าไหวหรอกนะ เฮ้
อีลุยเลย คังวี ฮะ อีเจ้าอิวลก พรุ่งนี้เจอกัน เฮ้ยชเวอิวลกหืม
หมอนั่นคิดจะทำอะไรวะนะ
จะเอาอีกแล้วเหรอ
ทำไม จะต่อเรื่องที่ยังไม่จบเมื่อวานงั้นเหรอ
ข้อมือนาย ไม่เป็นไรใช่ไหม
โดนแค่หมัดตุ๊กตายางแบบนายเข้าไปฉันไม่เป็นอะไรหรอกนะ ไม่ต้องห่วง
ฮะ งั้นก็ดี เรื่องต่อยตี เอาไว้ทีหลังดีกว่า ฉันกับนาย เรามาตัดสินกันด้วยบาสแบบหนึ่งต่อหนึ่งดีกว่า ถ้านายชนะ ฉันจะยอมรับว่าฉันกากกว่านายแล้วกัน
โห อะไรนะ บาสงั้นเหรอ
เมื่อกี้หมอนั่นพูดว่าบาสใช่ป่ะ
สองคนนั้นจะตัดสินกันด้วยบาสจริงดิ
เฮ้อแต่ฉันอยู่ชมรมบาสนะ ถ้านายสามารถทำแต้มได้แม้แค่หนึ่งแต้ม ฉันจะยอมเลิกเล่นบาสเลย
ฮะ ดูนายมั่นใจจังเลยนะ เออ ก็เอาเซ่ถ้าฉันทำไม่ได้สักแต้ม ฉันจะยอมเป็นไอ้ลูกหมาของนายเลย
เฮ้ย อีคังวี กับอีวันล็อกห้องสามกำลังจะดวลบาสกัน
ได้ยินว่าถ้าอีวารกแพ้จะเลิกเล่นบาสเลยนะ
ส่วนคังวี ถ้าแพ้จะต้องเป็นหมาของอีวันล็อก
ทำไมถึงมีคนมาดูเยอะขนาดนี้เนี่ย
ทำไม กลัวงั้นเหรอ ที่คนมาเยอะ เพราะเขาอยากเห็นแมตช์อำลาของนายไงล่ะ <laughs>
พูดเป็นเด็กๆไปได้ กติกาหนึ่งลูกต่อหนึ่งแต้ม ใครถึง สิบเอ็ด แต้มก่อนชนะ
จัดไป
ฝ่ายที่ชู้ตลูกโทษลงจะได้เริ่มบุกก่อน
อ๋อ แต่ถ้านายทำได้แค่แต้มเดียวก็ถือว่านายชนะ
ฮึ ระวังคำพูดตัวเองด้วย พูดเหมือนฉันจะทำไม่ได้อย่างนั้นแหละ เฮ้ย
วิธีสอนหมาให้เชื่องแบบง่ายๆที่สุดก็คือ
เฮ้ย ยังไม่แพ้เว้ย
หมอนั่นเล่นบาสเป็นจริง ๆ ใช่ไหม
<laughs> ขนาดฉันยังไม่เคยชูตแอร์บอลเลยสักครั้ง
สุดท้ายก็เป็นพวกดีแต่ปากนี่หว่า ฉันเตรียมสายจูงไว้ให้นายด้วยนะ
เออ
ฮึบ
เริ่ม post up จากเส้น สาม แต้ม ใช้กำลังบุกเข้าชน
หน่อย ไอ้บ้านี่
ฮึบ
ทำแต้มอย่างง่ายดาย
สมกับเป็นยูโร
อืม เล่นบาสแล้วโคตรเท่เลย
เชอะ
ไม่เลวนี่ นึกว่านายจะกระเด็นไปซะแล้ว
หุบปากไปเลย
ฮึบ
ฮะ
โห
สุดยอด เพิ่งเคยเห็นการดังจริง ๆ เป็นครั้งแรก
โคตรเท่เลย
จะจะกันยังไงวะนั่น
ต่อให้คังวีจะเร็วแค่ไหน แต่การเคลื่อนไหวคนละชั้นเลย
ดูเหมือนอีวารกจะตั้งใจยำเอเละเลยแฮะ
กีฬาบาสเก็บบอลส่วนสูงเป็นเหมือนพรสวรรค์คำพูดนี้อีวาล็อกกำลังพิสูจน์ให้เห็น โดยการใช้ส่วนสูงเล่นงานคู่แข่งอย่างต่อเนื่อง แป๊บเดียวก็ สิบต่อศูนย์แล้ว เหลืออีกแค่แต้มเดียวเท่านั้น
อะไรกันล่ะเนี่ย สู้ไม่ได้เลย
เจ้าบ้าคังฮุย คิดยังไงถึงไปท้าอินร็อกแข่งกันนะ
ป๊อปปี้
ว่าไงนะ
ชื่อน่ะ ใช้ว่าป๊อปปี้นะกัน ฟังดูตัวเล็กน่ารักดี
อืยนี่แกอยากตายนักหรือไงอืย
โห ใช้ post up อีกแล้วงั้นเหรอ โหดชะมัด
หมอนี่ มันจะเล่นถึงตายเลยหรือไง เฮ้ย ตอนนี้แหละ ฮะ ฮ่าฮ่า ในที่สุดก็ แย่งได้แล้ว
เชอะประมาทไปหน่อย แต่แม่งโคตรเร็วเลย
ถึงจะบอลมาก็เถอะ แต่จะผ่านอีวล็อกที่สูงขนาดนั้นได้หรอ
หืม ผมกลับมาแล้วครับ
ทำไมกลับบ้านดึกทุกวันเลย
ก็เล่นกับเพื่อนนะครับ
หนูรู้นะ ว่าทำไมพี่เขาถึงกลับบ้านดึกทุกคืน
หึทำไมล่ะ
ไปซ้อมเลี้ยงบอลมายังไงล่ะ
ฮะ
ก็พี่น่ะ แอบไปเล่นบาสทุกคืนเลยนี่ หนูเห็นพี่เขาไปซ้อมเลี้ยงบอลคนเดียว อยู่ลานกว้างหน้าบ้านทุกคืนเลย
โห
โห การเลี้ยงบอลแบบนั้นมันอะไรกัน
บาสเล่นไม่ได้ เพราะตัวเตี้ยงั้นเหรอ
บุกเข้าไปแล้ว
ต่อให้จะสูงสองเมตรหรือสามเมตร ฉันก็ไม่กลัวหรอก อุ๊ย ฮะ
โห
เอ๊ะ
ต่อให้จะสูงแค่ไหน ถ้าล้มลงไปก็อยู่ต่ำกว่าฉันทั้งนั้นแหละ